ครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีเปลี่ยนแผ่นกรอง Atmosphere Sky กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดนะครับ ซึ่งตัวที่บอกอายุแผ่นกรองเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ แผ่นที่ หนึ่ง สอง สาม เรียงจากแผ่นหน้าสีเขียวตรงนี้นะฮะ แผ่นกลางแล้วก็แผ่นหลัง ก็จะเห็นว่าเนี่ยไอ้เครื่องเนี่ยฮะ มันขึ้นสีแดงสองแผ่นแล้ว ซึ่งอันนี้จะเป็นแผ่นกลาง เป็นแผ่นเฮป้า หรือว่าสีขาวๆนะฮะ เอาไว้ดักฝุ่น นะครับ กับแผ่นคาร์บอน เอาไว้ดักกลิ่น แล้วก็ดูดซับสารเคมี จะเห็นว่ามันเป็นสีแดงแล้ว นั่นหมายความว่าก็ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนใหม่เลย มันจะเป็นสีเขียวอยู่ครับ นั่นก็แปลว่าเออ พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าใกล้หมดเนี่ยจะเป็นสีเหลือง แต่ว่าถ้าหมดแล้วเป็นสีแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแผ่นนี้ ตอนนี้เป็นสีแดงแล้วครับ ปิดเครื่องกันก่อนนะฮะ แล้วก็ใช้มือเดียวก็ได้นะฮะ ดึงแผ่นหน้ากากด้านนอกออกเลย นะครับ เมื่อดึงแผ่นนอกสุดออกแล้วนะฮะ ก็จะเจอแผ่นนี้ อันนี้เป็นแผ่นกรองหยาบนะ เป็นแผ่น หน้าสุด ซึ่งอันนี้เราจะไม่เปลี่ยนนะ เราจะล้างทำความสะอาดตากแห้งแล้วก็มาใส่ใหม่ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปล้างนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะเอากลับมาใส่ใหม่ อันนี้ก็ถือว่ามีฝุ่นเคลอะประมาณหนึ่งแล้ว อันนี้แผ่นหน้านะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ล้างตากแห้งแล้วก็ใส่ใหม่ ส่วนแผ่นนี้นะเป็นแผ่นกลาง แผ่นเฮป้า แผ่นดักฝุ่นนะ ที่มันขึ้นเป็นสีแดงแล้วว่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะ แผ่นนี้ก็ประมาณสักสามปีกว่าๆได้นะฮะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ ซึ่ง อันนี้เนี่ยจะเป็นแผ่นใหม่ที่ผมกำลังจะเอาเข้ามาใส่นะครับ จะเห็นว่าโถสีต่างกันเลย นั่นแปลว่าเออเนี่ยถ้าไม่มีแผ่นเนี้ยฝุ่นที่อยู่ในห้องนอนแล้วมันก็เข้าไปในปอดเราฮะ แต่ช่วยตัวแผ่นมันช่วยดักได้แทนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นแผ่นที่เราจะมาเปลี่ยนใหม่แทนนะครับ ส่วนตัวนี้วิธีเอาออกนะฮะ เราจะ ดึง เกลียวตรงนี้ออกมานะฮะ แล้วก็ ง่ายๆแค่นี้ ยกออก อ่า ส่วนแผ่นในสุดนะครับ ก็จะเป็นแผ่น ตัวคาร์บอนนะฮะ ซึ่ง <laughs> จะเป็นแผ่นแผ่นที่ยังใส่อยู่นะฮะ ถ้าถ้าแผ่นไหนเราไม่ได้ใส่อยู่เนี่ยมันจะกระพริบแบบนี้ ซึ่งตอนนี้แผ่นคาร์บอนเราเป็นสีแดงแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ง่ายๆฮะ ก็ เอ่อเอียงเครื่องออกมานะครับ แล้วก็เอาออก เดี๋ยวเรารอเตรียมใส่แผ่นใหม่เข้าไปนะครับ ซึ่งก่อนจะใส่เนี่ย ก็เราจะเช็ดทำความสะอาดกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ เผื่อว่ามันมี เศษฝุ่นคาร์บอนที่ตกมาจากไอ้แผ่นสีดำที่เราถอดไปตะกี้ครับ เช็ดสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็ ไม่ยากครับ เนี่ย เอาให้มุมที่มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้อยู่ซ้ายล่างนะฮะ แค่นั้นเองครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นผมผมจะเขียนวันที่ไว้หน่อยหนึ่งว่าวันนี้ที่เราเปลี่ยนวันที่เท่าไหร่นะครับ จริงๆตัวเครื่องในแอปมันก็มีบอกแต่ว่าแบบนี้มันก็จะได้ดูง่ายเพื่อมาเปลี่ยนรอบหน้านะครับ โอเค ส่วนแผ่นถัดมานะครับ แผ่นเฮป้านะครับ กรองฝุ่นนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เอ่อ เอา เอาด้านที่ มี มีเกลียวนะหันขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านที่มียางสีดำเนี่ยหันเข้าด้านในนะครับ เห็นไหมฮะ ยางสีดำที่ที่เกาะรอบนี้หันเข้าด้านในใส่ปุ๊บ เนี่ยนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะเราเราดึง ดึงคันโยกออกมาก่อน ในลักษณะนี้ครับแล้วก็ดันเข้าไป นะครับ ดันเข้าไปแล้วเราก็ กดเข้าไป มันจะมีร่องมันอยู่ อ่า อย่างเงี้ยคือไปละ อันนี้ก็เขียนวันที่ได้ไหมครับ อยู่ด้านบน นะครับ ส่วนแผ่นหน้านะ แผ่นสุดท้ายนะครับ เราจะเอาไว้อย่างเงี้ยฮะ เอาด้านที่มันเป็น เป็นแง่งเกี่ยวเนี่ยขึ้นมาคล้องไว้ นะครับ อย่างนี้ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยฮะ ด้านล่างมันมีร่องอยู่ เห็นไหมฮะ เราจะเสียบร่องเข้าไปอย่างนี้ก่อน เป็นร่องสองข้างบวกกับไอ้ด้านบนก็คือเกี่ยวไว้ลักษณะนี้นะฮะ แผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นที่ผมล้างทำความสะอาดเอาฝุ่นออกแล้วก็ตากแห้งมาเรียบร้อยแล้วฮะ ทีนี้เราจะมาใส่หน้ากากเดิม ก็มือเดียวก็ได้ครับ ยกขึ้นมาแล้วก็วางมันจะมีแม่เหล็กอยู่ด้านบนฮะ เอาให้ลงล็อก ตึงอย่างนี้นะฮะ แล้วทีนี้เราทำการเปิดเครื่องครับ อ่า เห็นไหมฮะ ตอนแรกเป็นสีแดงแต่พอเราเปลี่ยนแผ่นแล้วเนี่ย ทุกแผ่นจะกลับกลายเป็นสีเขียวนะฮะ นั่นก็คือแผ่นหน้าแผ่นกรองฝุ่นหยาบนะฮะ แล้วก็แผ่นกลางสีขาวนะฮะ แผ่นกรองฝุ่น นะครับ แล้วก็แผ่นดำข้างใน อันนี้เราเปลี่ยนแล้วเครื่องมันก็จะรับรู้เองแล้วว่าเออนี้แผ่นใหม่ แต่ว่า อันนี้นิดนึงนะฮะ ตัวแผ่นหน้าเนี่ย ตัวเนี้ยคือถ้าล้างเฉยๆในเครื่องมันไม่ทราบนะ สมมุติถ้าเกิดแผ่นหน้าเป็นสีแดงเนี่ย เราล้างแล้วนะฮะ ถ้าสมมุติล้างแล้วตากแห้งกลับมาใส่มาให้เอา นิ้วมาแตะไว้ข้างหน้า ค้างไว้สักสิบวินะครับ เป็นการบอกเครื่องว่าแผ่นหน้าเปลี่ยนแล้วนะ มันก็มีเสียงติดตีแบบตะเกียครับ อ่า เสร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งาน ครับ